สองความจริงกับสองการค้นพบที่สำคัญเกี่ยวกับสุขภาพ สวัสดีครับ ผมดรซันนี่สุขภาพดีมีความสุข ความจริงสองอย่างก็คือ หนึ่ง ยีนของเรามีความสามารถที่สุดยอดในการดูแลสุขภาพของเรา สอง เราสามารถสื่อสารกับยีนของเราได้แล้ว การค้นพบสองอย่างคือ หนึ่ง การค้นพบสวิตช์ เอ็น อาร์ เอฟ ทู เพื่อทำให้ร่างกายของเราสามารถสร้างสารต้านอนุมูลอิสระได้ สอง การค้นพบสวิตช์ เอ็น อาร์ เอฟ วัน ทำให้ร่างกายของเราสามารถสร้างไมโทคอนเดรียใหม่ได้ และทั้งสองความจริงและสองการค้นพบนี้ทำให้มุมมองทางด้านสุขภาพจากเดิมที่ยอมรับว่าความเสื่อมเป็นส่วนหนึ่งของความชรา และการดูแลสุขภาพคือการรักษาทางการแพทย์ ไปสู่มุมมองใหม่ของการดูแลสุขภาพด้วยการเปิดสวิตช์ของยีนทางพันธุกรรมของเรา เพื่อทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพที่ดี สามารถทำสิ่งต่างๆได้ดีมากขึ้น และที่สำคัญคือเราสามารถควบคุมและชะลอสาเหตุของความเสื่อมที่ทำให้เกิดโรคต่างๆได้ และนี่คือมุมมองใหม่ของการดูแลสุขภาพด้วยสิ่งที่เราเรียกว่าโภชนพันธุศาสตร์ มาดูแลสุขภาพด้วยการใช้โภชนพันธุศาสตร์ด้วยกันนะครับ